สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ดับขุนซ่า ด้วยเบี้ยคว่ำ
ก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับนะก็ช่างยันนะขอหยุดพักผ่อนฮะขอรีแลกซ์บ้างนะครับนะวันนี้ก็ได้กลับมาทำคลิปให้ FC ได้รับชมนะครับ ก็คิดว่านะ FC หลายๆท่านคงจะคิดถึงนะใครคิดถึงช่างยันนะโปรดยกมือส่องไฟฉายมาด้วยนะครับนะว่าคิดถึงกันอยู่นะฮะขอคอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆหน่อยนะครับนะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกับช่างยันนะครับนะสไตล์ม้าโยงขวามาอีกแล้วนะครับ คู่ต่อสู้เล่นเป็นม้าโยงขวาเปิดโคนเข้ามาเลย เราก็ตั้งทรงนะครับหมากรุกเราก็ต้องตั้งทรงตั้งการ์ดไว้ก่อนนะเข้ารูปเข้าแบบไว้นะ ตาม pattern ของม้าโยงขวา แต่นี้คู่ต่อสู้ดันโคนมาก็เอาเบี้ยแทงโคนยัดเข้าไป เขาถอยไปก็เสริมโคนเข้าไปอีกหนึ่งตัว คู่ต่อสู้กินตัดเรากิน ควบเข้าไปด้วย เม็ดโดนแทงก็ถอยเม็ดกลับมา คู่ต่อสู้ โอ้โหฝ่ายสีขาวนี่ จะรู้สึกว่าจะ เขาเรียกว่าโจมตีแปลกๆนะครับนะ ก็จะลุยอย่างเดียวเลยนะครับแต่นี้จังหวะนี้ ตาอ๋อคู่ต่อสู้เดินนะครับคู่ต่อสู้เดินนะฮะเรากดเดินไม่ได้แหมจะเดินไปซะแล้ว คู่ต่อสู้ดันเบี้ยเข้ามาก็ กินตัดควบเข้าไปเลย เขาใช้ม้ากินก็เอาเบี้ยแทงม้ายัดเข้าไป แทงม้ายัดเข้าไปนะฮะ แต่นี้ม้ากลับไปม้ากลับไปก็ปูเบี้ยขึ้นไปนะครับด้านขวามือ นะ ถ้าคู่ต่อสู้โยนเบี้ยเข้ามาก็กินตัดกันให้หมดไปเลยนะด้านขวามือนะเอาแต้มนี้ขึ้นเม็ดมาก็โดนสิครับนะขอฟรีอีกหนึ่งตัว แต้มนี้กินผ่องกินลุกเข้าไปด้วยนะ เม็ดไม่ว่าเม็ดหรือว่าโคนเอ้ย เม็ดหรือเบี้ยนะฮะแหม ต้องโดนหนึ่งตัวนะฮะ ยังไงดีนะคู่ต่อสู้นะฮะ เปิดมาขึ้นหมากมานี่แบบ ไม่มีตำราไม่เปิดตำราเล่นเลยนะครับแต้มนี้โอ้ ใช้เบี้ย มาแทงม้า แม่แทงแบบนี้เราก็กินกวบเข้าไปก่อนพองแล้วก็เอาม้ากินพองเข้าไปอีกทีนึง อ้าวโคนโอ้มีม้าผูกอ้าวแบบนี้ตรงกลางมีโอกาสเสียเอาม้าไปไล่เรือ เอาม้าไปไล่เรือคั่วเบี้ยจับเบี้ยกินลุก เอาทีละตัวทีละตัวนะ เดี๋ยวก็หมดกันไปแต้มนี้ก็ยกม้า จับกินเรือเข้าไปก่อนแล้วครับนะโดนแต้มนี้ หนีเรือก็กินผ่องนะแล้วก็ม้ากินอีกทีนึง สวยงาม คู่ต่อสู้ต้องหนีนะครับหนีเรือหลบเรือแต้มไหนนะ หลบแต้มไม่ดีก็เอาไปกินนะ กิน ผ่องอยู่ดีนะ แต้มนี้คู่ต่อสู้ เอาเรือ ไปทำอะไรดีเรือไปไหนครับ เรือจะกดกินม้าหรือเปล่าอ้าวกดกินม้าก็กินผ่องเข้าไป ผ่องเข้าไปคู่ต่อสู้กินไหม เอาม้ากินเข้ามา เอาม้ากินเข้ามาไหม คู่ต่อสู้ยังไงนะครับ เอาหลบไม่กินฮะ หมากรุกแล้วเดินก่อนกินก่อนควบเข้าไป กินก่อนก็เดินก่อนนะฮะ แต่นี้ก็ยัดโคนขึ้นไปคู่ต่อสู้เสริมมาบ้างแล้วก็เสริมขึ้นไป แล้วก็เอาเรือออกคลองนะครับ นะ เรือได้คลองเรือนะครับแต้มตรงนี้นะฮะก็พยายามขึ้นไปกดดันคู่ต่อสู้ต่อไปนะ ก็ต้องนับตัวหมากดูด้วยนะครับว่าโอ้มี3เบี้ย3นะเราได้เปรียบ เม็ดกับเบี้ยนะฮะ แต่มีคู่ต่อสู้พยายามเปิดระเบิดหน้าบ้านเราเหมือนกันนะครับนะแทงเบี้ยเข้ามา แทงเบี้ยเข้ามาเราก็ไม่สนใจนะครับ จะเอาเรือออกอีกลำหนึ่ง คู่ต่อสู้ เอา เรือมากดเบี้ยอ๋อเบี้ยตัวนี้ขาดไม่มีตัวผูก ไม่มีตัวผูกจังหวะนี้ ดันเบี้ยไปก่อนนะฮะดันเบี้ยเข้าไปก่อน นะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้อง เอาม้าไปจับกินโคนดันโคนขึ้นไปอะไรแบบนี้นะ คู่ต่อสู้พยายามจะเอา นะ จะเอา เรือมาซ้อนแล้วจะกินเบี้ยตรงกลางนะครับ แต่เราก็ นะผมว่ายังไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็ เอาม้าไปจับ กินโคนก่อนนะ เขาต้องแก้ไขเรื่องโคนเขาก่อนนะครับ ถ้าจะโคนแลกกับเบี้ยคว่ำก็ดีนะ แต่นี้คู่ต่อสู้ยังไงฮะจะผูกไหม จะเอาเรือมาผูกโคนไหมนะเขาก็จะเสียจังหวะไปทีนึงนะ เอาเรือมาผูกจริงๆด้วยเอามาผูกแบบนี้ เราก็เสริมโคนยัดเข้าไป นะดันโคนเข้าไปนะ สร้างพื้นที่โอ้โหคู่ต่อสู้เล่นเป็นโคนคู่มาเลยนะครับโคนคู่มาแบบนี้ เราจะบุกยังไงโจมตีแบบไหน วันนี้แต้มนี้ก็ต้องสงสัยนะฮะ ไม่เล่นม้าแล้วนะครับ เอาโคนไปต่อไม่ดีโคนไปต่อไม่ได้นะโคนไปต่อเขาบุกขึ้นมาใหญ่ โยนม้านะเอามา ฝันโคนควบเข้าไป นะกินแต้มนี้ก็สวยเหมือนกันแล้วก็เอาเรือตีผ่องเข้าไป นะลงไปด้านล่างนะครับพยายามลงไปเอาขึ้นด้านบนอีก ขึ้นด้านบน ตำแหน่งนี้ คู่ต่อสู้ ผมว่าไม่ค่อยสวยเอาเรือมากดก็ไม่ดีเอาเม็ดแทงโคนเข้าไปดีกว่านะ เม็ดแทงโคนเข้าไปดีกว่านะครับตอนนี้เรือเราดัดหลังขุนอยู่แล้วนะครับ จังหวะนี้เขา ใช้โคนขึ้นมาต่อเอาโคนกินเขากินลุก เอา นะปล่อยเม็ดตัวเดียวนะเบี้ยตัวเดียวนะ เอา โคนไล่เรือไปก่อนนะเรือกลับไป โอ้โหเรือกลับไป โอ้เรือกินเบี้ยได้ด้วย เรือกินเบี้ยได้เอาแต่แต้มนี้เขาจะ เอาเรือมาตีลุกนะ จังหวะนี้เราก็ต้องกันไว้ก่อน เอากันไว้ก่อนนะ เบี้ยเขายังกินไม่ได้นะเขายังกินไม่ได้นะแต่นี้เขาใช้เรือมากดนะแหม อยากจะกินเบี้ยเราเราก็อยากจะกินขุนเขาทิ้งเบี้ยให้กินไปเลยนะครับกินเข้าไปนะ กินเข้าไปเราไม่สนอยู่แล้วนะเราจะกินม้านะครับ นะ เดี๋ยวเราจะเอาเรือออกไปอีกลำหนึ่งนะ ไปกดหลังบ้านนะ แต่นี้คู่ต่อสู้ ก็ได้เบี้ยตัวหนึ่งได้เบี้ยฟรีตัวหนึ่งนะ ก็ไม่เสียหายอะไรมากมายนะครับ ต้องดูนะเขาจะกินหรือไม่กิน แต่นี้ ขุนสาบเอายังไงนะ แต่ขุนเขาอยู่ไม่ดีนะครับนะ อยู่ไม่ดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวถ้าเรือออกไปอีกลำได้นี่ มีโอกาสนะฮะ ก็ในใจก็ต้องนะเดี๋ยวเราจะเปิดเม็ดบังแล้วก็ เรือไปกดม้า เขาเอา เรือมาผูกกินลุกโอ้โหวุ่นวาย เอา ลองดูนะฮะ แต้มนี้คู่ต่อสู้ยังไงนะครับ เอากินแล้วครับกินควบเข้ามาก็เบี่ยงเบียงหลบไปนิดนึงเอากินตัดเข้ามาอีก กินตัดเข้ามาแบบนี้ก็ แต้มนี้ก็ต้องใช้เบี้ยกินไปก่อนนะ ถอยหลังกลับมาไม่ดีอีกนะเอาโคนกินขึ้นไปก็ไม่ดีนะเพราะโคนเราจับม้าอยู่แล้วนะ จังหวะนี้เป็นตาเดินของคู่ต่อสู้นะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็ ไม่สามารถเดินโคนได้นะครับโอ้โหแต้มแบบนี้นะ โดย จะต้องเอาเรือมาผูกมากันไว้ก่อนนะ อย่างมากก็แลกกับเบี้ย เอา แต้มนี้คู่ต่อสู้พยายามจะเอามาจับ เอามาจับกินสองนะ มาจับกินสองเอากินก็กินไปนะครับจังหวะนี้เอาเม็ดถอยมาบังนะฮะไม่ให้เรือออกมาใช้งาน แล้วเราก็จะเอาเรือไปตีผ่องนะ เรือไปตีผ่องคู่ต่อสู้ แต้มนี้ก็ต้องคิดให้ดีๆนะครับจะมาบุกบูมบามไม่ได้นะครับ นะ มาบุกบูมบามนี่มีโอกาสจน ตรงนี้นะ จนตรงนี้แหละ จะเอาอะไรมากันนะเอาอะไรมากันได้ ขุนอยู่ไม่ดีนะขุนอยู่ไม่ดีเรืออีกลำก็โดนขัง แต่นี้คู่ต่อสู้ต้องแก้สถานการณ์นะครับ คิดถูกแล้วนะครับที่เอาม้ากลับไปบัง แต่บังก็นะ บังก็โดนผ่องเข้าไป โดนผ่องเข้าไป อ้าวกลับไปก็ ม้าจะฟรีนะครับม้าจะฟรีแต้มนี้ก็เอาเรือไป กดกินม้าเข้าไปดีไหม นี่กดเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะ คู่ต่อสู้ต้องเอาเรือไปผูกม้านะไปผูกม้าก็ไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะว่าเราจะเอาคนปั๊มเข้าไปกินม้าอีกนะ ต้องดูนะว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรนะครับแต่จังหวะแบบนี้ ม้าก็มีโอกาสฟรีสูงนะครับ นะ จะทิ้งม้าหรือจะหลบนะโอ้โหหลบไปก็ หลบไปด้านล่างก็ เรือสองลำอยู่ของเจ็ดนะ อยู่ของเจ็ดนี่เสร็จทุกรายนะถ้าสองลำนี่โอ้โห ตอร์ปิโดบกดีๆนี่เอง แต่นี้คุณสาบนะคุณสาบ จะผูกม้าไหมนะจะผูกม้าหรือเปล่าเอ้าไม่ผูกม้าหนีกัน หนีลุกนะก็กินกวบเข้าไปผ่องเข้าไปด้วย โอ้ เข้ามาแบบนี้ไม่ดีนะ ติดแต้มจนไหม เอา น่าจะติดแต้มจนนะ คู่ต่อสู้เข้ามาแบบนี้ เอาขุนยัดเข้าไปเลย นะเขาโคนกินแล้วก็ถอยโคนกลับมากินนะ ขุนยัดเข้าไปเลยแบบนี้นะ แต้มนี้ติดตาจนเขาแล้วนะครับคู่ต่อสู้นะ ติดแต้มจนนะเพราะว่า ขุนไปไม่ได้นะขุนอยู่ตาอับนะครับจังหวะนี้เอาโยกเรือมาแบบนี้ก็เอาโคนแทงลุกเข้าไป เขาเอาเบี้ยกินก็เอาเบี้ยคว่ำกินลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้นะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย